Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done.
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบอมบอมคาร์ Channel นะครับแล้วก็พบกับเซลบอมเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับบอมจะพาทุกคนนะครับมาชมรถRevo นะครับ4ประตูยกสูงนะครับก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับได้แก่รุ่นPrerunner นะครับ 2.4 Mid นะครับก็คือเป็นตัวกลางนะครับราคาอยู่ที่ 884,000 บาทนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้เพิ่มอีก 50,000 บาทนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นตัว standard นะครับที่เพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์เลยนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็จะเป็นหน้าตาที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่แล้วนะครับก็จะคล้ายๆกับตัว Rocco นะครับก็คือ ในส่วนของ ซุ้มล้อนะครับเพิ่มในส่วนของซุ้มล้อแล้วก็ตัวเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาจากตัวกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชม ตัวใหม่ล่าสุดนะครับแปลงหน้าเป็น GR Sport นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดนะครับที่ลูกค้าตกแต่งเข้ามาแล้วเนี่ยอยากได้ตัว GR Sport เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเชิญชมได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งขวามือนะครับคันนี้ก็คือตัวที่ทำการแปลงหน้า GR Sport แล้วนะครับโดยการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเข้าไปนะครับแล้วก็มีโลโก้ตัวนี้นะครับสังเกตว่าเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแบบตัว GR Sport เลยนะครับ เป็นตัวท็อป ที่ราคาสูงที่สุดเลยนะครับ ก็คือเป็นงานที่ประกอบในศูนย์เลยนะครับเนี่ย งานแบบละเอียดมากนะครับ สวยงามมากๆสำหรับลูกค้าที่ชอบเนี่ยสามารถมาคุยกันนะครับหลังไมค์ได้เลยนะครับมีการใส่ซุ้มล้อนะครับทำสีเป็นแบบดำเงานะครับแล้วก็มีการใส่ ล้อขอบ 20 นะครับสเปคยางก็จะเป็น 265/50 นะครับ R20 นะครับเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีการใส่บันไดเหล็กด้วยนะครับเป็นแบบทรง TRD นะครับบันไดเหล็กก็จะ เปลี่ยนนะครับเข้าไปนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบความดุดันความแข็งแกร่งนะครับก็สามารถสั่งเปลี่ยนได้เลยนะครับ มีการใส่ roll bar ด้วยนะครับใส่ roll bar เหล็กนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ก็ ตกแต่งพอสมควรนะครับ มีการใส่กันชนเหล็กตรงนี้ด้วยนะครับใส่กันชนเหล็กที่เพื่อที่จะให้ดูรับกับ roll bar เหล็กนะครับใส่ roll bar เหล็กแล้วก็ต้องใส่ ตัวกันชนหลังด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มันดูสวยงามนะครับ balance กัน นะครับแล้วก็ประกอบพวก detail ตรงนี้นะครับเข้าไปเพิ่มนะครับที่ปิดเปิดฝาตรงนี้นะครับ โอเค ก็สวยงามมากๆครับโดยงบที่ไม่ได้เพิ่มมากเลยนะครับแล้วก็ จริงๆมันก็สามารถแถมได้ด้วยนะครับแต่ว่า detail เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจ อยากจะตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อมาที่เบอร์ 065-650-5989 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ 065-650-5989 ติดต่อเซลล์บอมได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักมาที่เพจโตโยต้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็โคราชถูกใจเป็นภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็หรือจะติดต่อคอมเมนต์มาที่ช่องบอมบอมคาร์ Channel ได้เลยนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ อยากจะแต่งแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ ก็เข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาด้วยเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอมคาร์ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม